สวัสดีครับผมซานะครับตอนนี้ทุกท่านรับชม sanim nouw Channel นะครับ อะไรเอ่ยที่กินกระสุนเกินกาดขนาดนี้นะฮะวันนี้พามาดูปลอกกระสุนอ้าวไม่ใช่นะครับพามาดูเจ้าตัวนี้ครับปืนที่ใช้กระสุนเปลืองมากเพราะมันยิงมันนะครับใครที่เห็นกล่องก็ต้องรู้เลยนะครับเป็น product ของ Glock นะฮะตัวนี้เป็นโมเดล Glock สิบเก้า X นะฮะเปิดกล่องดูพร้อมกันว่าในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับแทนแทนเห็นไหมฮะแค่เปิดมาก็อยากจับแล้วนะครับเคลียร์ปืนนะฮะ อ่าโอเคนะครับ เคลียร์เรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็คือเปิดกล่องมาเขาจะมีอย่างนี้ให้เลยนะครับใครที่ไปรับปืนมานะครับ ปืนตัวนี้นะครับถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนถูกต้องนะฮะยืนยันว่าถูกต้องนะครับตัวนี้เป็น Product ของ Glock Model สิบเก้า X นะฮะ usa เก้าสิบเก้า นะครับ ฝั่งซ้ายของตัวปืนนะฮะด้านล่างก็จะมีรางนะฮะสำหรับติดอุปกรณ์เสริมไฟฉายเลเซอร์แล้วแต่เราจะชอบนะครับ ซ้ายด้านบนไม่มีอะไรจะมี checker ด้านหลังนะฮะสำหรับดึงขึ้นลำนะครับง่ายๆสไลด์ใหญ่ขึ้นลำง่ายนะครับตัวนี้เป็นไกแบบสองชั้นนะครับถ้าไปกดปุ่มด้านหน้าจะเหนี่ยวไกไม่ได้ตัวนี้เป็นตัวปลดแมกกาซีนนะครับ เห็นไหมฮะสวยงามนะครับตัวนี้เป็นตัวลดสไลด์นะครับตัวนี้สำหรับถอดสไลด์และลำกล้องออกนะครับฝั่งซ้ายจบไปนะฮะแต่ด้ามดูจะยาวดีนะ ต่อไปฝั่งขวานะฮะ ฝั่งขวาก็ไม่มีอะไรมีเลขทะเบียนครับตัวนี้เป็นตัวคัดปลอกนะฮะ อ๋อลดสไลด์มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะเออดีเหมือนกันนะครับ ด้ามจับนะฮะแล้วก็มีโลโก้มีฟอนต์นะฮะตัวนี้ Make in usa นะครับ Glock นะฮะ สวยงามนะครับ ด้านบนสไลด์เรียบๆนะครับด้านหน้าเป็นศูนย์แต้มขาว หนึ่งจุดด้านหลังแต้มขาวสองจุดนะฮะ สวยงามนะครับ แล้วก็แมกกาซีนนะครับมีมาให้สองชุดนะฮะ เป็นแม็กฐานสั้นหนึ่งตัวฐานยาวหนึ่งตัวนะครับตัวนี้บรรจุได้สิบหกนัดทั้งคู่นะครับ เป็นพลาสติกหรือ พี วี ซี ก็ไม่ใช่สิมันต้องเรียกโพลิเมอร์นะฮะเป็นโพลิเมอร์นะครับ ลำกล้องสไลด์เหล็กตัวปืนเป็นโพลิเมอร์นะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอเนกประสงค์ใช้งานได้ครอบคลุมไม่ว่าจะกีฬาก็ช่าง ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินก็ช่างครบทุกอย่างนะครับตัวนี้ได้ไปจบนะฮะ เรื่องราคาผมไม่ตอบนะครับ ไปตรวจสอบกันเอาเองทางเว็บไซต์ที่ทางร้านนะฮะ ผมไม่ได้มีจำหน่ายนะครับอย่างที่บอกไม่ต้องติดต่อเข้ามาทุกกรณีนะครับ ไม่มีให้นะครับช่องผมรีวิวแบ่งปันให้ดูอย่างเดียวนะครับ อ่าโอเคนะครับตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับตัวสำหรับบรรจุกระสุนนะใครที่ข้อไม่ค่อยแข็งก็ใช้ตัวนี้นะครับ ครอบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ มันจะทำให้บรรจุง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเอาทีเดียวให้หายสงสัยในเมื่อ Glock สิบเก้า X มาแล้วเอาอีกตัวหนึ่งมาเทียบให้ดูกัน นะฮะว่ามันต่างกันยังไง ผมเลยเอาตัวนี้มาให้ดูด้วยตัวนี้เป็นสิบเก้า Gen ห้านะครับ อ่ะเคลียร์ก่อน โหลื่นลื่นตัวนี้น้ำมัน อ่ะโอเคนะครับ เทียบกันเลยนะฮะมิติ สองตัวนี้นะฮะ สไลด์เท่ากันนะครับ ศูนย์ด้านหน้าคล้ายๆกัน เห็นไหมฮะเป็นแต้มขาวเหมือนกันด้านหลัง เป็นแต้มสองจุดกับเป็นบากล่องนะครับแต่แต้มขาวเหมือนกันนะฮะ มิติของตัวปืนเห็นไหมฮะด้ามจะสั้นกว่านะครับ สิบเก้า เจน ห้า ด้ามสั้นกว่าเทียบให้เห็นอย่างนี้เลย นะ สั้นกว่าประมาณ สองเซนได้นะครับ ส่วนรายละเอียด detail ต่างๆก็คล้ายๆกันนะครับ เห็นไหมฮะ คล้ายๆกันหมดนะครับ สิบเก้า เอ็กซ์ จะจับกระชับมือกว่านะครับผมคนมือใหญ่นะครับเห็นไหมฮะ อ่าอันนี้จะเหลือหน่อยหนึ่งนะครับ และยิ่งมีแม็กต่อเป็นอย่างนี้ให้ด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยโอเคนะครับที่ให้เห็นเห็นเห็นพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถูกใจตัวไหนก็ไปจัดมานะฮะตัวนี้เป็น สิบเก้า เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้เป็น สิบเก้า เจน ห้า นะครับ อ่ะ ก็ใครจะใช้ปืนก็เน้นอยู่สองอย่างนะครับปลอดภัยและถูกกฎหมายนะครับส่วนช่องผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับข้อมูลใดผิดพลาดต้องขอโทษไปณที่นี้จริงๆนะฮะแล้วก็ทุกครั้งในการรีวิวปืนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนเครื่องกระสุนและพื้นที่นะครับขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับผม